เอาคิมิโนโตะ
อยากทำงาน
อ่ะใบงานนี้มันจะเกี่ยวกับวีรบุรุษผู้ก่อกู้แผ่นดินในสมัยธนบุรี ก็คือให้นักเรียนวาดภาพแล้วก็อธิบายเหตุการณ์สำคัญในสามช่วงเวลามาเหลืองมาสามอย่างฉากที่หนึ่งจะเป็นการกอบกู้หรือว่าวิกฤต สองจะเป็นวีรกรรมและก็ความกล้าหาญกับสามผลลัพธ์ ต่อชาติไทยเหตุการณ์นั้นเป็นยังไง เลือกช่วยกัน
โอ้ วาดสวยกันเร็ว
<laughs> ให้เลือกมาเหตุการณ์เยอะมากเราเลือกมาคนละอย่างสามคนช่วยกัน
แล้ววาดสวยกันอีก
เหตุการณ์สำคัญสามเหตุการณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัดวัดช้างหนึ่งตัววัดช้างหนึ่งตัว
ตามช่วงเวลา <laughs> ขา
ยุทธหัตถี
ยุทธหัตถีวสันต์
search ใน Google ได้ไหม
ฮะ
search ใน Google
ได้
เออได้ search ใน Google
ได้ได้ไม่ห้ามไม่ห้ามเรื่องมา
เออไม่ห้ามเออเลิศ
หาได้เราสามารถหาในเน็ตได้เพิ่มเติมใช้เทคโนโลยีสื่อสารได้โทรศัพท์แท็บเล็ตขึ้นมาหาได้หมดเลย
มันกำลังหักเรา
ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวครูเดี๋ยวอยู่กับเธอไปสามคนพอดี
ไอเรื่องวีรบุรุษกอบกู้แผ่นดิน
ฮะ
ทนอย่างเดียวหรือว่ายังไงครับ
อะไรก่อน
ทนอย่างเดียวหรือว่ายังไงครับ
ฮะ
ยุคไหนบ้าง
ยุคไหน
ยังเยอะๆยังไง
ในสมัยธนบุรี
โอเค
ในสมัยธนบุรีเท่านั้นนะ
ธนบุรี ตอนนี้กูบิดด้วยกูบิด
อะไรนะ
บิด
ไม่บิดด้วย
นี่ไง กอบกู้เอกราชกลับคืนมา
เรื่องมามีเยอะมากเราก็เลือกมาสักเหตุการณ์ เออสามคนคนละเหตุการณ์
วาดวาดช้างเสร็จแล้ววาดคน
สองคนเหรอคะ
อนุสองคนหนูก็ช่วยกันไง
ทั้งสามเลยเหรอ
ใช่ เราก็ช่วยกันไง
น้ำเหรอ เหรอ อะไร อาจารย์คะหนูขอเบิกแผ่นใหม่ได้ไหมแล้วตอนนี้เรา
อ้าวทำไมถึงเปียก
น้ำเพื่อนเช็ดน้ำ ขอบคุณค่ะ
เอามา ขอเวลาทำงานกี่นาทีดี
ครึ่งชั่วโมง
เอากี่นาที
ชั่วโมงนึงค่ะ
โอ้ยชั่วโมงหนึ่งไม่ต้องทำอะไรละโลก สิบสิบสิบนาทีพอไหม
ไม่
ไม่อีก
จังหวะจากกับป้าไปสิบชั่วโมงครับ
เขียนก่อนรูปรูปวาดแมวห้ามวาดแมวมานะ
มึงมึงวาดมึงก็วาดกำแพงก่อนเว้ยเนี่ยก็วาด
เออ กูเขียนพวกมึงว่า
ภาษาไม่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 ในบอกเก่ง
เอ้ยจะใช้งานเดี๋ยวไม่ได้
ใช้โทรศัพท์ได้ ใช้เลยลูก
มันดีเขาใจเขียนคนเดียวกู
บอกว่าเก่งไง
ใช้ได้ใช้ได้
ทีเนี้ยทีเนี้ยมึงก็สร้างกำแพงก็สร้างปราสาทก็สร้างปราสาทก็สร้างช้างสร้างสร้างช้างก็สร้างคน
ไพซีเลือกไอ้ช่วงยกไอ้อะไรนะ
นี่ก็สร้าง
ตีกับอาแซวุนกี้หรือจะเป็นช่วงที่ตีฝ่าล้อมพม่าออกมา มีหลายเหตุการณ์มากเลือกมาเลย
มึงก็สร้างแบบคนนอน
เออ ไปลบไปลบที่เชียงใหม่ลบที่เขมร เยอะเราเลือกมาเลยหลายเหตุการณ์
มาที่
เขียนก่อนก็ได้
อะไรโก้ไหนบอกเก่ง
ไม่เราก็แบ่งกันไงใครทำอันนี้หนึ่งอยู่คนหนึงก็ทำนี่ คนหนึงก็ทำนี่ แบ่งกัน ไม่ไม่ทำไม่ให้เพื่อนทำคนเดียวนะทำช่วยกัน
ผมดูพุ่งบอกว่าเดียวให้มัน
บอกว่าเก่งเขาบอกว่า
เออทำช่วยกันกูไม่ให้ไม่ให้ทำคนเดียว
เอ้าอันแรกแค่เรา ต้นอันไทย
เนาะทำสิบนาทีน่าจะเสร็จ
ไม่ครับ
เอา
เอ้ยเนี่ยมึงทำ เร็วสู่วีรกรรมของห้องอาหาร แบบวีรกรรมโหดแบบแทงคนตาย
วีรกรรมและความกล้าหาญคือ อันนี้แบบ
ตกลงกันยังไม่ได้เหรอจ๊ะ อืม
กำลังแทะหมอเดิน
เออ กลุ่มนู้นเขาจะเสร็จแล้วนุ่น
ใช่
เฮียนเฮียนเขียนให้อ่านออกแนมเนาะเฮียน
อ่านไม่ออกก็ต้องอ่านให้ออก
เขียนให้ครูอ่านออกด้วยนะคะ
วาดภาพทหารกลุ่มเล็ก
ว่าธงชาติไทยนี่ค่ะไทยวะ
ๆวาดภาพทหารกลุ่มเล็กๆอาจารย์วาดแบบนี้ได้ไหมเนี่ยคือทหาร
ได้
โอเค
ขอขอให้รู้ว่าเป็นทหารใส่ชุดเกราะไหม
เอาเกาะเกาะใส่เกาะก็ได้เกาะนี่นะเกาะ เกาะเอาใส่หมวกให้เอาใส่หมวกให้
เดี๋ยวเขาเล่นไม่ก้อนนะ
ปึงปังปึงปัง
ขี่ม้าทหารขี่ม้าด้วย เออเอาม้าวาดม้าก่อนแป๊บนึง ม้า ม้า
เอาทำไมรู้สึกเปียกอีกแล้ว
มันมันคิดมันหิวน้
อืม
กระดาษหิวน้ำนิดหน่อย
ได้หรือยังเพื่อนฝั่งนู้นเขาจะเสร็จแล้วนะ
ค่ะเอาเก่งไหม
อ่าเก่งเก่งเก่ง
เดี๋ยวก็ปิ้วอีก
ปากกาหายไปไหนวะ ปากกา อะไรนะจี อ่าปากกาเราหายน่ะ
คืออะไรม้าเหรอ
ครับ
คือ เขาคือใคร อ๋อ ไม่ครูกินบอก อ๋อไม่ดัง ต่อไปเรียนวิชาอะไร
สองเขาคนคนสอบอยู่ครับ
อ๋อ
มีสุดา
ครูไม่ ไม่เป็นไรค่ะ
เมืองใหญ่พวกสมุทรปราการพวกกรุงเทพมีงานเยอะ
มันคือคนครับครู
เฮ้ยส่วนมากคนเขาวาดมากันนะ
แต่ว่างานเนี้ยเงินเดือน
คือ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 ใส่สุดก่อนน้ำแน่
ได้เจ็ด
พอเหียนเหียนว่าคนใส่สุดก่อนนะ วาเล่นซื่อๆวาดไปเลย
เขานักศิลปะครับ
อืม
สมัยก่อนเขาขี่ม้าด้วยครับครู
นั่นมาแล้วพูดอะไรนะเพื่อนรัก
อ่ะ เดี๋ยวงานกลุ่มเสร็จแล้ว ให้หัวหน้าห้องรวบรวมมาส่งครูในภายหลังนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ หัวหน้าบอก
ทำแล้ว